สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม สองห้าหกหก ผมอิทธิพลเพลงน้ำคำ ตอนนี้เรามาอยู่ที่แปลงนาที่บ้านโจดนาห่อม ตำบลชีกิ่ง อำเภอศรีราช จังหวัดศรีสะเกษ แปลงนาของผมเองนะครับ ผมอยากจะมาให้พี่น้องได้เห็นผลการที่ใช้ดินดีทีดีซอยแบบเม็ด อันนี้ผมหว่านรอบที่สอง วันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคม สองห้าหกหก ถึงวันนี้ก็ได้สองอาทิตย์พอดีนะครับ ตรงนี้เป็นตรงที่ผมตัดใบข้าวออกนะครับ พอเขาแตกใบงอกขึ้นมาใหม่ ใบเขาจะเขียวตั้งตรง ตรงนี้ก่อนหว่านต้นข้าวจะเป็นเหลืองๆงอกๆแดงๆ พอผมได้ใช้ดินดีทีดีซอยผสมกับปุ๋ยเคมีสูตร ยี่สิบสอง หก ยี่สิบสอง นะครับ ดินดีทีดีซอยถุงหนึ่ง ยี่สิบห้ากิโลผสมกับปุ๋ยเคมีเราไปสิบกิโล หนึ่งไร่ใช้อัตราส่วน สามสิบห้ากิโลนะครับ ผสมกับดินดีทีดีซอยและปุ๋ยเคมีเข้าไป วันนี้จะให้พี่น้องได้มาชมเห็นความแตกต่าง และปีนี้รู้สึกว่าจะเห็นผลและงามกว่าทุกๆปีที่ทำมา และก็อยากให้พี่น้องได้เห็นความแตกต่างและเปรียบเทียบกับข้างเคียงนะครับ ทุกปีที่ผมทำก็ไม่แตกต่างจากของข้างเคียงเขานะครับ อันนี้เขายังใช้การทำและการใช้และคิดแบบเดิมๆ ปีนี้เขาก็ยังใช้แบบเดิมๆอยู่ อยากให้พี่น้องได้เห็นความแตกต่างนะครับ เมื่อสองวันที่ผ่านมาเขาก็ยังถามผมอยู่ว่า คุณใช้อะไรมาหว่านข้าวปีนี้ของคุณทำไมคืองามกว่าของผมแท้ขนาดทุกปีทุกปีเฮาก็บ่แตกต่างกัน ปีนี้เจ้าใส่อีหยังบอกข่อยนำแน่ นี่แหละครับ คือเรามีของดีๆยังมีสิ่งดีๆก็อยากจะแบ่งปันให้กับเกษตรกรเราบ่แม่นว่ามีของดีอักกินอักใส่แต่ผู้เดียวนะครับ อยากให้พี่น้องเฮาได้เห็นความแตกต่างแล้วก็ได้นำเอาของดีๆไปใส่เพื่อเฮาจะบ่ได้เดินหลงทางนะครับ นะครับ ความแตกต่าง สวัสดีครับ